หัวข้อข่าวของสหรัฐอเมริกาในรัฐเท็กซัสได้หนาวสุดขั้วแล้วก็มีคนดับไปกว่า 30 ราย ไฟฟ้าไม่มีประปาก็ไม่ไหล และเกือบ 7 ล้านคนถูกสั่งให้ต้มน้ำกิน และในด้านสวครูซก็ได้หอบครอบครัวหนีไปเม็กซิโกแล้ว สื่อสำนักข่าว เอเจนซีส์ เอเอฟพี และก็ เอพี ได้ออกข่าวว่าประชาชนในรัฐเท็กซัสเกือบ 7 ล้านคนได้ถูกสั่งให้ต้มน้ำก่อนในการบริโภคหลังจากเกิดพายุฤดูหนาวครั้งร้ายแรงที่ทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างกระทบโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็มียอดดับล่าสุดกว่า 30 รายส่วนสวรัฐเท็กซัสสวชื่อดังเท็ดครูซก็หนีหนาวพาครอบครัวไปตากอากาศอบอุ่นอยู่ที่แคนคูนของประเทศเม็กซิโกส่วนสื่อ BBC อังกฤษได้รายงานว่าพายุหิมะทำให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างและกระทบไปถึงระบบน้ำประปาในรัฐเท็กซัสทางตอนใต้ของสหรัฐพบว่าเจ้าหน้าที่ได้ออกคำสั่งให้ประชาชนภายในรัฐที่มีจำนวนเกือบ 7 ล้านหรือราว 1 ใน 4 ของจำนวนประชากรของรัฐทั้งหมดต้องต้มน้ำก่อนนำมากินแล้วก็ระบบไฟฟ้าของรัฐต้องแบกรับภาระในการใช้จ่ายไฟตามความต้องการเป็นจำนวนมากเนื่องมาจากสภาพอากาศที่หนาวจัดที่สุดในรอบ 30 ปีโดยสัปดาห์นี้อากาศหนาวถึงติดลบ 18 องศาเซลเซียสโดยอ้างอิงจาก Insider ได้พบว่าโรงพยาบาลในพื้นที่เขตออสตินได้ออกคำเตือนฉุกเฉินเกี่ยวกับปัญหาน้ำประปาของทางโรงพยาบาลในวันพุธโรงพยาบาลเซนต์เดวิดเซาท์ออสตินเมดิคอลเซ็นเตอร์เซนส์ได้สูญเสียแรงดันน้ำในวันพุธแล้วก็ส่งผลทำให้ต้องส่งคนไข้บางส่วนไปยังโรงพยาบาลอื่นๆใกล้เคียงและก็ได้สั่งให้คนไข้อีกหลายคนนั้นกลับบ้านซึ่งในเวลานี้ทางโรงพยาบาลมีคนไข้ต่ำกว่า 300 คนการที่ทางโรงพยาบาลไม่มีน้ำอุ่นเนื่องมาจากปกติจะต้องมีน้ำส่งป้อนเข้าเครื่องต้มน้ำเพื่อทำน้ำอุ่นซึ่งทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพบครั้งแรกและได้แจ้งสาเหตุให้ทางโรงพยาบาลทราบถึงปัญหาของการไม่มีน้ำใช้และก็โรงพยาบาลแอสเซนซันเซตันอีกแห่งหนึ่งในเมืองออสตินได้ประกาศถึงปัญหาการไม่มีน้ำใช้ในวันพุธด้วยสื่อ AP ได้รายงานล่าสุดว่าปัญหาไฟฟ้าดับในเช้าวันพฤหัสบดีนั้นต่ำกว่า 1 ล้านคนแล้ว และก็ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 4 วันแต่ยังคงมีเป็นจำนวนมากที่ไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปาใช้หลังจากที่พายุฤดูหนาวได้สร้างความเสียหายแก่ระบบไฟฟ้าและประปาอย่างหนักโดยพายุหิมะได้ตกหนักและก็มีน้ำแข็งในวันนี้ได้คาดว่าจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกในแถบเทือกเขาแอปพาเลเซียนทางตอนเหนือของรัฐแมรี่แลนด์และทางใต้ของรัฐเพนซิลเวเนียก่อนที่พายุฤดูหนาวจะมุ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือก่อนพระอาทิตย์ตกดินอย่างไรก็ตามในรัฐเท็กซัสวันพฤหัสบดีบ้านเรือนและธุรกิจกว่า 600,000 แห่งยังคงอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ ต่อไปในตอนเช้าซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่า 1 วันก่อนหน้านี้ 3 ล้านคนซึ่งผลจากเกิดจากสภาวะอากาศหนาวเย็นจัดส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตล่าสุดไปแล้วกว่า 30 คนซึ่งในจำนวนนี้ผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่เมืองฮูสตันมีครอบครัวชาวอเมริกันที่มีแม่ลูกและลูกสาว1คนได้เสียชีวิตจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ระหว่างที่นั่งอยู่ภายในรถภายในโรงเก็บรถของพวกเขาและคุณย่าพร้อมกับหลานอีก3คนก็เสียชีวิตจากเปลวไฟที่ออกมาจากเตาผิงที่พวกเขาจุดเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายสื่อ เอเอฟพี ได้รายงานว่าทีมประสานงานโควิด -19 ของทำเนียบขาวได้ชี้ว่าพายุฤดูหนาวเป็นอุปสรรคต่อการขนส่งและการแจกจ่ายวัคซีนโดย Fox News Bay Area ก็ยังรายงานว่ากลายเป็นที่กล่าวขวัญเมื่อมีคนสามารถจับภาพเท็ดครูซ สว.รัฐเท็กซัสชื่อดังผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เจทรัมป์อยู่บนเครื่องบินแล้วก็พาครอบครัวหนีวิกฤตพายุฤดูหนาวในรอบ 30 ปีของรัฐไปพักที่เม็กซิโกอีกด้วย